สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เสาร์วันเสาร์ พาชมสวนหลังบ้านนะคะ ปลูกผักบัวแดงไว้กิน ตอนนี้กำลังโต ในมื้อที่เจ็ดล่ะ ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ความภูมิใจ แบบงาม ต้นหอมแดง ปลูกไว้ใส่อ่อม ใส่อ่อมใส่แกง ทั้งเบิดปลูกไว้สองกระถาง อันนี้นะคะ อีกหนึ่ง กำลังโต มื้อนี้ก็ฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ พอดีล่ะตกมาแรงๆสิได้เก็บเห็ด เห็ดทางนี้ยังบ่ทันได้ออก บรรยากาศน่านอนวันขนาดฝนตกมันก็ลมก็ค่อนข้างแรงจักหน่อย
To send a message quicker should be a future development.
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาชมสวนหลังบ้าน
And as I'm not a technocrat, sometimes my team is, we can be sending message but we see the things.
พาชมสวน ผัก หลัง บ้าน ต้นหอมปลูกไว้ท่ากินเอง
Anthony is driving fast uh, in the stage, trying to see the stress of the teams.
วันฝน ตก บรรยากาศ น่านอน
As soon as he saw it, uh, he pulled out. But uh,
ไว้เจอกันคลิป หน้านะคะคลิปนี้เอาไว้
we cannot play by radio, we cannot do anything.
แค่นี้ก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Has the device that uh, we are.